สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในเกม Sumotori Dreams นะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมกับ บอทก็ดีนะฮะผมเกมนี้ก็เอาไว้เล่นกันขำๆนะฮะผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนเราเล่นซูโม่เลยฮะ เออประมาณนี้ อะไรปะเนี่ยอะไรปะเนี่ยอะไรปะเนี่ยอะไร เฮ้ย ไอสัตว์ โอ้ย ลุกยังโอ้ยอย่ากดจัง เอาเอามึงเป็นไรวะเนี่ยเอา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 ใหม่เอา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 ใหม่เมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ ผมคือตัวสีฟ้านะฮะผม นี่เดินไปดู มึงทำตัวแข็งๆไม่ได้ได้ไงวะ ดู ดูได้แล้ว โอ้ย เกมนี้มัน มันให้เลือกด่านได้ด้วยนะครับผมมี Kitchen Party ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูนะเอาเอาบอทสักเพิ่มมาอีกสามนะครับผมน่าจะสนุกขึ้นนะฮะ ไอ้ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอาเอาเอา
งึงงักงักมันเป็นงึงงงักงัก
ยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย เอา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  เอา โอ้ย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  ยังไม่ได้บังคับเหี้ยอะไรเลย เอาใหม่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  อ่าคราวนี้ตั้งสติดีครับผม ไป ไอ้ร่างกายมึงอ่อนปวกเปียกจังวะ
No, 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 no.
อือหือดมตูดหอมชื่นใจไป เฮ้ย
มึง มึงว่ามันเมาสี่คูณร้อยป่ะวะ
โอ้ย กูนี่จนปัญญากับมึงจริงๆนี่ อ่ะ ไอ้อะไรวะเฮ้ยบันไดเหรอโอ้ โอ้ย โอ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไม่กระโดดโอ้ยจะกดถอยหลัง โอ้ยเอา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  ไปด้วยเลย
สู่ความเวิงว้าง อันไกลโพ้น
เหลือมือเหลือมือตัวสุดท้ายแล้วอ๋อ ก็ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากได้เกมนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผม <laughs> อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> เอาดิมึงจะลุกมึงจะลุกได้ไหมเอ้ย